ทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยกับช่องสาวบ้านนอกหรือช่อง country girl วันนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ไปที่ชายแดนช่องเม็กค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าพวกเราจะไปทำอะไรที่ด่านช่องเม็กอย่าลืมดูให้จบคลิปด้วยนะคะ วันนี้บรรยากาศในการเดินทางก็จะค่อนข้างอากาศดีหน่อยนะคะ เนื่องจากภาคอีสานนะคะ ฝนตกตลอดทางเลยค่ะ แต่ก็ควรขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วตามในคลิปวิดีโอนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงเขตอุบลราชธานีแล้วนะคะ ตอนนี้พวกเรากำลังมุ่งหน้าไปที่เขื่อนสิรินธรนะคะ เนื่องจากคืนนี้เราจะไปพักกันที่นั่นค่ะ วันนี้พวกเราอยากเปลี่ยนบรรยากาศโดยการนอนแคมป์แบบชิลๆกันเลยนะคะ เป็นเต็นท์ค่ะ แต่ไม่ใช่เต็นท์กลางแจ้งนะคะ เป็นเต็นท์สำเร็จรูปค่ะ นี่เลยค่ะ พวกเราก็ได้เดินทางมาถึงที่พักแล้วนะคะ ชื่อว่าฟินแคมปิ้งพาร์คนะคะ ที่เขื่อนสิรินธรนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะทำไมพวกเราถึงเลือกพักที่นี่นั่นเหรอคะก็เพราะว่าที่นี่อยู่ไม่ห่างจากด่านช่องเม็กเลยค่ะ ห่างจากด่านช่องเม็กประมาณ 2-3 กิโลเอง เดี๋ยวจะพาไปดูภาพบรรยากาศของที่พักกันเลยนะคะ ว่าแคมปิ้งที่นี่ภาพบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง ธรรมชาติมากขนาดไหนไปดูกันเลยนะคะ บรรยากาศของแคมปิ้งที่นี่นะคะ ก็จะอยู่กลางป่าแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าก็จะติดกับริมเขื่อนเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆ เพราะวันนี้ที่เราเดินทางมานะคะ ภาพบรรยากาศที่นี่ก็จะดีมากๆเลย เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะคะ พอฝนตกลงมาท้องฟ้าก็จะแจ่มใสแล้วก็จะเย็นสบายค่ะ ที่พักที่นี่ก็จะเน้นรูปแบบแคมปิ้งเลยนะคะ ถ้าพูดถึงบรรยากาศแคมปิ้งก็จะไม่มีห้องน้ำในตัวแน่เลยค่ะ ห้องน้ำก็จะแยกออกมานะคะ แคมปิ้งต่างหากแล้วก็มีห้องน้ำต่างหาก ที่นี่จะมีห้องน้ำบริการให้หลายห้องมากๆเลยค่ะ สังเกตดีๆเลยที่พักของเขาจะสะอาดมากๆเลยค่ะ คนดูแลที่นี่นะคะทำความสะอาดได้ดีมากๆ ไม่มีขยะเลยค่ะ และตอนนี้ก็เดินมาถึงที่พักที่เราได้จองเอาไว้แล้วนะคะ เต็นท์ที่เราอยู่นะคะ เป็นฟิน 5 นะคะ ก็คือเต็นท์ที่ 5 นั่นเองค่ะ เป็นเต็นท์สุดท้ายเลย ภาพบรรยากาศนะคะ ของเต็นท์สุดท้ายก็จะอยู่ใกล้ชิดกับเขื่อนเลยนะคะ และตอนนี้เราก็มาถึงในช่วงเย็นพอดีก็จะเห็นบรรยากาศที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะคะ บรรยากาศที่เราพักก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เต็นท์ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำบริการอยู่ข้างๆเต็นท์เลยนะคะ จริงๆ แล้วห้องน้ำมีตลอดทางเลยนะคะ มีตั้งแต่ต้นทางมาเลยค่ะ อันนี้เราก็พักเต็นท์ที่ 5 นะคะ หรือแคมป์ที่ 5 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภาพบรรยากาศในเต็นท์กันเลยนะคะ ไปค่ะ ไปดูภาพบรรยากาศในเต็นท์กันเลยค่ะ ด้านหน้าก็จะมีโต๊ะและเก้าอี้ให้แบบนี้เลยนะคะ ในเต็นท์ก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้า ที่นอนสะอาดสะอาดน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ที่นี่ก็จะมีแอร์ให้ด้วยนะคะ ที่เห็นที่นอนเล็กๆนะคะ เราขอเสริมนะคะ วันนี้เป็นที่นอนเสริมนะคะ ของที่ในเต็นท์มีให้นะคะ ก็จะมีกระจก มีกระดาษทิชชู่ มีน้ำ3ขวด น้ำ3ขวดเพราะว่าขอเตียงเสริมนะคะ น้ำก็เลยเพิ่มมาขวดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีกาน้ำร้อน แล้วก็กาแฟถ้วยกาแฟ แล้วก็มีขนมมาด้วยนะคะ มีช้อนกาแฟด้วย นอกจากติดแอร์แล้วก็ยังมีพัดลมเสริมให้ด้วยนะคะ ยังมีปลั๊กให้บริการด้วยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลย เพื่อนๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าที่เรามาพักในวันนี้ราคาเท่าไหร่ บอกเลยค่ะว่าคุ้มมากๆ โดมที่เราพักวันนี้นะคะ ราคา 990 บาท ที่นอนเสริมนะคะ ตามที่เห็นในคลิปนี้เพิ่มแค่ 100 บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่ 990 บาทไม่ได้มีแค่นี้นะคะ สิ่งที่มีมาด้วยก็คือเขาแถมหมูกระทะให้ด้วย 1 ชุดนะคะ แล้วบนโต๊ะนี้นะคะ มาม่า 2 กระป๋อง โค้ก 2 ขวด น้ำแข็ง 1 กระติกนะคะ แล้วในตะกร้าเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้กับ หมูกระทะในค่ำคืนนี้นะคะ ก็คือที่พูดมาเนี่ยแล้วก็ที่เห็นเนี่ยก็คือฟรีหมดเลยนะคะ ก็คือที่แถมมานะคะในราคา 990 บาท ก็คือคุ้มมากๆค่ะ มาแล้วก็ไม่ต้องไปหาอาหารที่อื่นเลยนะคะ แค่หมูกระทะกินหมูกระทะก็อิ่มแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อิ่มนะคะ ก็สามารถสั่งข้าวหรือสั่งอาหารกับเจ้าของที่พักได้เลยนะคะ เขามีบริการส่งจ้า เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินหมูกระทะนะคะ ในมุมโต๊ะหินอ่อน ด้านล่างตรงนั้นเลยนะคะ ก็จะได้บรรยากาศนะคะ วิวของเขื่อนเลยนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ของโดมที่เราพักในวันนี้นะคะ แต่ละแคมป์แต่ละโดมในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นบรรยากาศอย่างนี้เลยอยู่ในป่านะคะ แล้วก็อยู่ติดริมเขื่อนเลย ที่นี่สะอาดแล้วก็บรรยากาศดีมากๆ ต้องบอกเลยว่าดีมากค่ะ ก็ประทับใจมากเรามาในช่วงเย็นพอดีนะคะ ก็จะเห็นอะไรที่มันสวยๆแบบนี้ก็คือพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนั่นเองค่ะ ก็คือจะมีสีท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งและก็สวยแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีพระอาทิตย์กระทบกับน้ำเขื่อนนะคะ ก็จะสวยได้บรรยากาศวิวเลิศๆไปเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอหมูกระทะมาส่งนะคะ ก็ชมภาพบรรยากาศของธรรมชาติสวยๆแบบนี้ไปก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่หมูกระทะมาส่งแล้วนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน อาหารมาส่งแล้วค่ะ สิ่งที่เราพลาดไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะมากินกับหมูกระทะก็ต้องมีอะไรที่มันสดชื่นสดชื่นหน่อยๆนะคะ ก็วันนี้ก็มาทานอาหารมื้อเย็นด้วยกันนะคะ มาทานอะไรเย็นๆแล้วก็มาทานหมูกระทะในค่ำคืนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจบคลิปค่ำคืนนี้ด้วยหมูกระทะ เดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงเช้านะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราก็ตื่นเช้าขึ้นมา เดี๋ยวเราก็จะนำสินค้าเครื่องมือการเกษตรของเรานะคะ ไปส่งให้กับลูกค้าที่ฝั่งสปป.ลาวนะคะ เราจะขับรถไปที่ด่านช่องเม็กค่ะ และตอนนี้พวกเราก็มาถึงด่านช่องเม็กแล้วนะคะ เรากำลังรอลูกค้ามารับสินค้านะคะ
เดี๋ยวทางชิปปิ้งนะคะ ลูกค้าได้แจ้งกับชิปปิ้งเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะนำสินค้าข้ามด่านนะคะ แต่ว่าจะให้เราเอาสินค้าไปส่งให้กับลูกค้า โดยขับรถไปที่ด่านตรงจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้า ตรงหน้าด่านนะคะ แต่ว่าเราจะต้องขับไปด้านในนะคะ ไปตรงจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้าที่หน้าด่าน เดี๋ยวก็ไปดูกันค่ะว่าเราจะไปลงสินค้าด้านในนะคะ เพื่อเอาสินค้าลงให้กับลูกค้าที่ฝั่งสปป.ลาวนะคะ เราจะต้องขับรถของเราเข้าไปในด่านก่อนนะคะ ไปที่จุดเปลี่ยนสินค้าค่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องนำรถนะคะขับเข้าไปด้านในด่านนะคะ ที่เป็นบริเวณที่เปลี่ยนถ่ายสินค้านะคะ เพื่อที่จะลงสินค้าให้กับลูกค้าที่ฝั่งสปป.ลาวค่ะ วันนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ฝั่งสปป.ลาวนะคะ ที่ให้โควตาพวกเราได้มาเที่ยวฟรีในวันนี้นะคะ สโลแกนของช่องเราก็คือได้ทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยแบบนี้เลยนะคะ พวกเรามาเที่ยวไม่ได้มาเที่ยวเฉยๆนะคะ พวกเรามาทำงานด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังจะขับรถเข้าไปที่ด้านในนะคะ เนื่องจากพวกเราได้ทำเอกสารข้ามด่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปส่งให้กับลูกค้าที่ฝั่งสปป.ลาวนะคะ ซึ่งลูกค้านำรถของลูกค้ามารอเราไว้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนถ่ายสินค้าที่รถของเราไปยังรถของลูกค้านะคะ เข้าไปด้านในกันเลยค่ะ ด่านที่เรามาในวันนี้นะคะ เรียกว่าด่านช่องเม็กนะคะ ซึ่งด่านช่องเม็กจะอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้เรามาที่ชายแดนนี้เลยค่ะ ซึ่งฝั่งสปป.ลาวนะคะ ที่ติดกับชายแดนฝั่งไทยนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเรียกว่าแขวงชัยบุรี หรือว่าแขวงจำปาสักนั่นเองนะคะ จะอยู่ถัดจากตรงนี้ไปนะคะ ถัดจากชายแดนไปนะคะ โอเค เรามาเจอกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานำสินค้านะคะ ลงให้เรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนถ่ายสินค้าจากรถของเรานะคะนำสินค้าไปขึ้นที่รถของลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราขอตัวลงสินค้าก่อนนะคะ เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วค่ะ เรานำสินค้าของเราขึ้นไปยังรถของลูกค้าแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยที่ทำให้เราได้มาเที่ยวฟรีในวันนี้นะคะ แล้วเมื่อเราลงสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ขับรถเดินทางกลับเลยนะคะ ขากลับก็ต้องยื่นเอกสารขาออกเช่นกันนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฝั่งไทยนะคะ เดี๋ยวเราออกจากด่านแล้วเราจะไปแวะตลาดช่องเม็กกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตลาดเขานะคะว่าตลาดชายแดนช่องเม็กมีอะไรบ้าง มาถึงแล้วค่ะ ตลาดชายแดนช่องเม็กนะ เดี๋ยวเราไปดูตลาดเขาเลยค่ะว่า ตลาดของเขามีอะไรบ้างนะคะ ของขายก็จะเป็นขนมที่ชายแดนทั่วไปเลยนะคะ ก็จะคล้ายๆที่ฝั่งหนองคายมุกดาหารนะคะ ของขายก็จะคล้ายๆกันเลยนะคะ ขนมไม่ว่าจะเป็นขนมที่ วางขายเนี่ยนะคะ ก็จะคล้ายๆกันหมดแทบทุกด่านเลยนะคะ ก็จะเหมือนๆกันเลยค่ะ ก็จะมีชาวบ้านนะคะมานั่งขายของชาวบ้านแบบนี้เลยนะคะ นี่ขนมนี่เป็นขนมโบราณนะคะ ตอนเด็กๆเราชอบกินมากๆ เขียดมาเป็นแผงเลยค่ะ ปลาแห้งด้วยนะคะ วันนี้รู้สึกว่าชาวบ้านจะเอาเห็ดมาขายเยอะมากๆเลยค่ะ ก็จะมีหนังควายจีแบบนี้ด้วยนะคะ หนังควายมีผักของชาวบ้านนะคะ มีผักมีเขียดนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ไปค่ะ พาเดินชมภาพบรรยากาศของตลาดเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศของตลาดเสร็จแล้ว เราก็จะเดินทางกลับ เราก็จะไปแวะหาอาหารทานนะคะ ได้หมวกคนละใบกลับบ้านได้ โอเคค่ะ และตอนนี้เราก็เดินทางนะคะ ออกมาจากตลาดนะคะ ก็มาเจอกับร้านอาหารข้างทางเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ แล้วก็จะบอกว่าอาหารอร่อยด้วย บรรยากาศก็ดี แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แรงด้วยนะคะ ก็ไปอยู่ข้างทางขากลับเลยค่ะ เส้นทางขากลับของพวกเรานะคะ พวกเราก็จะวิ่งออกมาจากด่านช่องเม็กจังหวัดอุบลนะคะ มาสู่เส้นทางศรีสะเกษนะคะศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะคะ แล้วก็เราก็จะเข้าสระบุรีนะคะ แล้วก็จะมาออกที่ทางลพบุรีเลยนะคะท่าเรือท่าลานนะคะ แล้วก็วิ่งตรงเข้าอ่างทองกลับเข้าสุพรรณบุรีค่ะ ถ้าใครอยากเจอกับร้านอาหารร้านนี้ต้องวิ่งกลับมาเส้นนี้นะคะ ก็คือต้องมาเส้นทางเดียวกับพวกเราอะค่ะ เพราะว่าร้านนี้จะอยู่ติดกับถนนเลยนะคะ อยู่ข้างทางเลยค่ะ จะเป็นเส้นทางผ่านค่ะเราเห็นแล้วก็สะดุดตาบรรยากาศดีก็เลยแวะทานนะคะ แล้วอาหารก็น่าทานจริงๆ ตามรูปแล้วก็ตามภาพในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ชื่อว่าร้านอาหารบ้านสะพานเกวียน หากใครชอบผลงานของพวกเราก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดผลงานใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมติดตามนะว่าพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ